สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปาริฉัตร ราชภูมิ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีหกทับสองโรงเรียนหนองแคสามัคคีวิทยา วันนี้ดิฉันจะมาเฉลยโจทย์เคมีค่ะ ค่ะโจทย์ของเราก็มีแบบนี้นะคะ ข้อแปดเมื่อรับประทานไขมันเข้าไปในขั้นแรก ร่างกายจะต้องใช้เอนไซม์ช่วยย่อยสลายเสียก่อน จึงจะสามารถดูดซึมไปใช้ได้ ปฏิกิริยาย่อยสลายนี้ควรจัดเป็นประเภทใด หนึ่ง ออกซิเดชัน สอง สปอนิฟิเคชัน สาม เอเทอริฟิเคชัน สี่ ไฮโดรลิซิส วิธีคิดนะคะ ปฏิกิริยาออกซิเดชันเกิดจาก โอ ทู ในอากาศทำปฏิกิริยาโดยมีความร้อนช่วย ปฏิกิริยาสปอนิฟิเคชัน เอสเทอร์บวกโซเดียมไฮดรอกไซด์จะได้เกลือกรดอินทรีย์บวก อาร์ โอ เอช ปฏิกิริยาเอเทอริฟิเคชัน อาร์ โอ เอช บวก อาร์ ซี double bond โอ เอช จะได้ อาร์ ซี double bond โอ อาร์ dash บวก เอช ทู โอ นะคะ ดังนั้นคำตอบทั้งสามข้อนี้ไม่ถูก เราจึงตอบข้อสี่นะคะ ไฮโดรลิซิส เพราะร่างกายจะต้องใช้เอนไซม์ช่วยย่อยสลายก่อนดูดซึมนะคะค่ะคำตอบของเราก็ตอบข้อสี่นะคะ ค่ะวันนี้โจทย์ของเราก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ